Fallout คือซีรีส์เกม อาร์ พี จี ที่มี setting ฉากหลัง เป็นโลกที่ล่มสลายจากสงครามนิวเคลียร์ ซึ่งเป็นผลงานของค่ายเกมที่โด่งดังอย่าง Bethesda ค่ายเกมยักษ์ใหญ่ที่ครองใจเหล่าผู้เล่นโดยซีรีส์เกมนี้มาอย่างยาวนาน รวมไปถึงหนึ่งใน masterpiece แห่งโลกวิดีโอเกม The Elder Scrolls Skyrim และวันนี้เกมที่ผมเลือกหยิบมาเสนอให้กับพวกคุณทุกๆคนเนี่ยคือเกมที่ถูกปะปนไปด้วยคำวิจารณ์ทั้งในแง่ดีและแง่ลบ แต่ถึงอย่างนั้น Fallout ภาคนี้ก็ยังเป็นภาคที่ได้ best seller ของซีรีส์นี้ไป ใช่ครับ ผมพูดถึง Fallout New Vegas
Oh, I got spurs that jingle. I got spurs that jingle.
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ เราคุยว่าจะทำ Fallout โฟร์ไม่ใช่เหรอ โอ้เฮ้ยใช่เหรอ โอเคโอเคโอเค <coughs> ก่อนอื่นต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าตัวเกมที่ผมใช้เล่นในวิดีโอนี้ เป็นตัวเกมที่ผ่านการลง mod มาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร ทำให้หลายอย่างที่คุณเห็นอาจจะไม่เหมือนกับตัวเกม Fallout ธรรมดา แต่ถึงอย่างนั้นผมก็มั่นใจว่าแก่นหลักของเกมก็จะยังอยู่ครบภายในวิดีโอนี้ เอาล่ะ ถ้าพวกคุณพร้อมแล้วแล้วก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การผจญภัยในโลกที่ล่มสลาย Fallout โฟร์ เรื่องราวทุกอย่างในภาคนี้เริ่มต้นขึ้นภายในปี สองพันเจ็ดสิบเจ็ด
Wake the fuck up, samurai. We have a city to burn.
ปิดเกมอีกละ โทษที แป๊บหนึ่งนะ เรื่องราวทุกอย่างของภาคนี้เนี่ยเริ่มต้นขึ้นภายในปี สองพันเจ็ดสิบเจ็ด ที่ชุมชนแห่งหนึ่งในเมืองบอสตัน สหรัฐอเมริกา คุณและครอบครัวที่ประกอบไปด้วย ตัวคุณเองก็รักของคุณ น้องชอน และไอ robot พ่อบ้านคอสเวิร์ดในวันธรรมดาวันหนึ่งของคุณ ที่จู่ๆก็มีแขกมาเยือนถึงหน้าบ้าน เพื่อเสนอให้คุณและครอบครัว ลงชื่อรับสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการหลุมหลบภัยของบริษัท Vault-Tec ที่มีชื่อว่า Vault หนึ่งหนึ่ง เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการหลบหนีสงครามที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่ยังไม่ทันไรสงครามที่ว่าก็เปิดฉากขึ้นทันทีทำให้คุณและครอบครัวต้องอพยพไปอยู่ภายใน Vault หนึ่งหนึ่ง ยกเว้นไอ้เจ้าคอสเวิร์ดที่ถูกทิ้งให้เอาตัวรอดเพียงลำพังบนโลกที่โหดร้าย
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
แต่ทว่าเมื่อคุณเข้าไปคุณก็ถูกนำเข้าไปในเครื่องสำหรับแช่แข็งมนุษย์เพื่ออยู่ในสภาวะจำศีลและหลังจากผ่านไปกว่า สองร้อย ปี คุณก็ตื่นขึ้นมาพบกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน มีคนกลุ่มหนึ่งกำลังสังหารคนรักของคุณและชิงตัวชอนลูกชายของคุณไปด้วยทำให้คุณตัวเอกของเกมนี้เนี่ยต้องออกเดินทางสู่การผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่เพื่อไปตามหาคนที่ทำสิ่งนี้กับคุณ และไปชิงตัวลูกชายของคุณกลับมา น่าสนใจใช่ไหมล่ะครับ แต่ก็ตามสไตล์เกมของ Bethesda ระหว่างการเดินทาง ผู้เล่นจะได้พบกับ quest และตัวละครมากมาย ที่มีทั้งเนื้อเรื่องที่น่าสนใจ ให้ผู้เล่นได้ไปมีส่วนร่วมกับเรื่องราวของพวกเขาด้วยจนทำให้หลาย ๆ ครั้งเนี่ย ผู้เล่นจะเอาแต่ไปทำ side quest จนลืมเนื้อเรื่องหลักไปเลยก็มี ก็อย่างว่าแหละนะ
So, what do you plan on doing about the jet problem in our community?
How about the settlement problem? Another settlement needs our help. I'll mark it on your map.
ถึงจะจริงที่ว่าเนื้อเรื่องของเกมนี้ไม่ได้อยู่ในระดับที่ยอดเยี่ยมอย่าง Red Dead Redemption หรือ Fallout New Vegas แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันมากพอที่ทำให้ผู้เล่นติดพันจนหลงลืมเวลาได้เลยอ๋อแล้วก็อีกอย่างนะครับ เนื้อเรื่องภาคนี้เป็น stand alone ไม่เกี่ยวข้องกับภาคอื่นๆนะครับ ถึงไม่เคยเล่นภาคก่อนหน้ามาก็เล่นภาคนี้ได้เลยไม่ต้องห่วง คงจะปฏิเสธไม่ได้ว่าสิ่งหนึ่งที่ Fallout โดดเด่นออกมาจากเกมอื่น ก็คือเรื่องของธีมภายในเกม ทั้งในเรื่องของสภาพแวดล้อม ธรรมชาติต่างๆ สิ่งก่อสร้าง แฟชั่นและการแต่งกาย รวมไปถึงเพลงประกอบที่ถูกคัดสรรมาอย่างยอดเยี่ยม โดย art style ของจักรวาล Fallout นั้นถูกเรียกกันอย่างแพร่หลายว่า Atomic Retro Futurism ซึ่งเป็นผลการผสมผสานความทันสมัยเข้ากับงานศิลปะ ที่ได้รับอิทธิพลอย่างมากจากงานศิลปะแนวนวนิยายวิทยาศาสตร์ ในช่วงของปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ โดยจะมีความโดดเด่นในเรื่องของหุ่นยนต์ ชุดเกราะพลังงาน และสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ ซึ่งเป็นผลพวงมาจากการระเบิดนิวเคลียร์ที่ทำให้โลกภายในเกมกลายเป็น post apocalypse ไปอีกด้วย ซึ่งการรวมตัวของงานศิลปะมากมาย ที่นำเสนอออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมภายในเกมทำให้ผู้เล่นเกิดความลุ่มหลงไปกับสิ่งเหล่านี้ได้ไม่ยาก บวกกับซาวด์แทร็กหรือเพลงประกอบที่เป็นส่วนสำคัญที่จะเชื่อมผู้เล่นกับโลกของเกมอย่างลึกซึ้งขึ้นไปอีก เมื่อคุณได้เข้าไปสู่โลกของ Fallout โฟร์ คุณจะค้นพบโลกที่ซับซ้อน ซึ่งเต็มไปด้วยเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นภายในเกมนี้ และพบเจอกับกลุ่มคนต่างๆ ที่มีความหลากหลาย มีหลายกลุ่มที่มีบทบาทสำคัญในเรื่องราว และแต่ละกลุ่มก็มีวัฒนธรรม มีความเชื่อ และเป้าหมายที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเอง หนึ่งในกลุ่มที่มีความสำคัญ ก็คือกลุ่ม Brotherhood of Steel ซึ่งเป็นกลุ่มทหารติดอาวุธที่ใช้เทคโนโลยีชั้นสูง ซึ่งอุทิศตนเพื่อรักษาเทคโนโลยี และปกป้องมนุษยชาติจากอันตราย พวกเขามีลำดับชั้นที่เข้มงวด มีวัฒนธรรมนักรบที่มีระบบระเบียบวินัย และพวกเขาก็คอยจับตามองโลกเพื่อที่ว่าเมื่อใดที่พวกเขาเห็นความผิดปกติ หรือสิ่งที่อาจจะเป็นอันตรายต่อความสงบสุข พวกเขาก็จะรีบลงพื้นที่ไปจัดการกับมันทันที และอีกฝ่ายที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นก็คือ Institute ซึ่งเป็นกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ลึกลับที่ทำงานอยู่เบื้องหลัง และเป็นผู้ที่ก่อกำเนิดเทคโนโลยีที่ทันสมัยต่างๆ มากมาย ที่เราจะได้พบเจอในเกมนี้ Institute มีชื่อเสียงในด้านวิทยาการหุ่นยนต์ และพันธุวิศวกรรมชั้นสูง และเชื่อกันว่าพวกเขามีส่วนรู้เห็นต่อเหตุการณ์ลึกลับมากมายที่เกิดขึ้นภายใน Commonwealth แห่งนี้ กลุ่มต่อไปที่ผู้เล่นจะได้มีโอกาสพบปะอยู่บ่อยครั้งก็คือ Minutemen ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่อุทิศตนเพื่อปกป้องพลเมืองชาวคอมมอนเวลท์จากภัยคุกคามทั้งภายในและภายนอก Minutemen ก็เป็นอีกกลุ่มที่มีบทบาทสำคัญในเรื่องราวเช่นกัน พวกเขาเป็นกองกำลังติดอาวุธที่ได้รับการจัดการอย่างดี ซึ่งอุทิศตนเพื่อช่วยเหลือผู้คนที่ต้องการความช่วยเหลือ และมักจะถูกเรียกร้องให้ปกป้องการตั้งถิ่นฐานจากผู้บุกรุกและอันตรายอื่นๆ ภายในเกมยังมีกลุ่มอื่นๆอีกมากมายที่ผู้เล่นจะได้พบภายในเกมนี้ นั่นก็รวมไปถึง Railroad กลุ่มคนหัวรุนแรงที่อุทิศตนเพื่อปลดปล่อยมนุษย์สังเคราะห์และ Children of Atom กลุ่มศาสนาที่บูชาพลังงานแห่งรังสี และพยายามที่จะกระจายมันไปทั่วดินแดนคอมมอนเวลท์และในโลกของเกมนี้ นอกจากจะมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแล้ว ก็ยังมีสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ที่ผู้เล่นจะได้พบเจอระหว่างการเดินทาง Mutant ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากการทดลองสัมผัสกับรังสี และพันธุวิศวกรรม สิ่งมีชีวิตเหล่านี้รวมถึง Super Mutant และ Feral Ghouls มักจะมีความก้าวร้าวและอันตราย พวกมันมักจะค้นหาเหยื่อรายต่อไปสำหรับการออกล่าอยู่เสมอ แต่ก็ใช่ว่าพวกนี้จะมีแต่ความบ้าคลั่งเพียงอย่างเดียว ในบางครั้งผู้เล่นจะมีโอกาสได้เจอกับ Mutant ที่มีสติปัญญา และอาจจะมีความรักในสันติภาพเหมือนกับผู้คนนั่นเอง หรือกระทั่ง Ghouls ที่สามารถใช้ชีวิตร่วมกับคนปกติได้ Synth เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่มีความโดดเด่นค่อนข้างมากภายในโลกของ Fallout โฟร์ พวกมันเป็นหุ่นยนต์ชั้นสูงที่ออกแบบมาให้มีลักษณะคล้ายกับมนุษย์ พวกมันสามารถปฏิบัติงานและภารกิจที่ซับซ้อนได้ Synth ถูกสร้างขึ้นโดย Institute ซึ่งเป็นกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ที่ทรงพลังและลึกลับที่คอยทำงานอยู่เบื้องหลัง และมักใช้พวกมันเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆ รวมถึงการโจรกรรม และการลอบสังหาร เพราะพวกมันสามารถแฝงตัวเข้ามาแทนที่คนคนหนึ่งได้เลย ในบางครั้งถ้าเกิดคนในครอบครัวของคุณมีลักษณะนิสัยที่แตกต่างไปจากเดิม นั่นอาจจะเป็นเพราะมันไม่ใช่คนในครอบครัวของคุณอีกต่อไป แต่มันอาจจะเป็น Synth ที่แฝงตัวเข้ามาก็ได้ แต่อย่างที่เรารู้กัน โลกนี้ไม่ได้มีเพียงแค่ด้านเดียว ถึง Synth จะฟังดูเป็นอะไรที่น่ากลัวและโหดร้าย แต่ Synth ที่ไม่มีพิษมีภัย หรือแม้กระทั่งช่วยเหลือมนุษย์อีก ก็ยังมีอยู่ให้เห็นบ้าง อย่างเช่น นักสืบฝีมือฉมังภายในเมืองไดมอนด์ซิตี้อย่างนิกวาเลนไทน์ที่ผู้เล่นจะได้ไปพัวพันกับตัวละครนี้อยู่พอตัว แล้วนิกก็ยังเป็นหนึ่งใน companion ของเราอีกด้วย ภายใน Commonwealth ซึ่งเป็นฉากหลังของ Fallout โฟร์ ยังเป็นที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตอื่นๆอีกมากมาย ทั้ง Red Roach Red Scorpions Yao Guai หรือแม้กระทั่งสุดโหดแห่ง Wasteland ที่ผู้เล่น Fallout จะคุ้นชื่อกับมันเป็นอย่างดี หรือก็คือ Deathclaw นอกเหนือจากตัวละครเหล่านี้แล้วโลกแห่ง Fallout นั้นยังเป็นที่ตั้งของชุมชนที่หลากหลาย ทั้ง Diamond City หรือ Good Neighbor โดยผมจะขอเล่าเรื่องต่างๆเกี่ยวกับสองเมืองนี้ด้วยละกัน Diamond City เป็นหนึ่งในสถานที่ที่โดดเด่น และใหญ่ที่สุดภายใน Fallout โฟร์ เมืองนี้สร้างขึ้นมาในซากปรักหักพังแห่งสวนสาธารณะเฟนเวย์ Diamond City เป็นชุมชนขนาดใหญ่ และเป็นหัวใจสำคัญของผู้คนภายใน Commonwealth มันเป็นสถานที่ที่มีไว้ให้ผู้คนมารวมตัวกันเพื่อค้าขาย แลกเปลี่ยน และทำงาน และเป็นแหล่งกิจกรรมที่คึกคักอยู่ตลอดเวลา นอกจากร้านค้ามากมายภายในเมือง Diamond City ยังเต็มไปด้วยตัวละครที่น่าสนใจมากมาย และยังเป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมสำหรับการตุนทรัพยากรก่อนที่คุณจะออกไปผจญภัยในครั้งถัดไปและด้วยความใหญ่ของเมืองนี้ ผู้เล่นก็จะได้พบปะทั้งผู้คน และเรื่องราวมากมายภายในเมืองนี้ ทั้งเรื่องราวที่สนุกสนาน หรือแม้กระทั่งเรื่องราวที่ทำให้เกิดความทุกข์ใจ Good Neighbor เป็นสถานที่ที่มีเอกลักษณ์ และมีชีวิตชีวามากที่สุดแห่งหนึ่งภายในโลกของ Fallout โฟร์ Good Neighbor เป็นที่ตั้งของตัวละครที่น่าสนใจมากมาย เป็นสถานที่ที่คนนอกรีต คนไม่ปกติ หรือคนที่ไม่มีที่จะไปมารวมตัวกันเพื่อสร้างชุมชนที่เหนียวแน่น ซึ่งให้ความสำคัญเป็นหลักกับความปัจเจกบุคคล และเสรีภาพส่วนบุคคลเหนือสิ่งอื่นใด Good Neighbor เป็นตัวอย่างที่ดีของความลึกลับและความซับซ้อนของการสร้างโลกภายใน Fallout โฟร์
We all know who's behind that kind of shit. And the only way to stop it is to stick together.
ในโลกของ Fallout โฟร์ จะเต็มไปด้วยตัวละครมากมายที่มีบุคลิกและเรื่องราวเบื้องหลังที่เป็นเอกลักษณ์ แต่ละตัวละครจะมีภารกิจและตัวเลือกบทสนทนาเป็นของตัวเอง ผู้เล่นสามารถเลือกที่จะตอบโต้กับ เอ็น พี ซี ในรูปแบบต่างๆได้ ตั้งแต่การตอบโต้ด้วยความเกรี้ยวกราดทั้งการกลด่า หรือกระทั่งการไม่คุยและหยิบเก้ามอมมาเป่าหัวแม่งทิ้งไปเลยก็มี หรือไม่ผู้เล่นก็เลือกที่จะประนีประนอมโดยการใช้ทักษะ skill ที่เรียกว่า Charisma เพื่อโน้มน้าวศัตรูทางคำพูด และตัวเลือกของผู้เล่นจะส่งผลต่อผลลัพธ์ของภารกิจและเรื่องราวโดยรวมของเกมอย่างเห็นได้ชัด ผู้เล่นจะสามารถปรับแต่งตัวละครของตัวเองตามแบบฉบับเกม อาร์ พี จี ได้ทำให้ตัวละครของผู้เล่นมีความสามารถที่หลากหลายและความเชี่ยวชาญในการต่อสู้ การประดิษฐ์ และความสามารถทางด้านวาทศิลป์อย่างเช่น perk ที่มีชื่อว่า Black Widow ที่ความสามารถของมันก็คือ ถ้าตัวละครของผู้เล่นเป็นเพศหญิง ผู้เล่นจะสามารถสร้าง damage ให้กับตัวละครเพศชายได้มากขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และในบางครั้ง skill นี้ก็ทำให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถใช้เสน่ห์ของเพศตรงข้ามในบทสนทนาเพื่อเพิ่มโอกาสสำหรับการหว่านล้อมได้อีกด้วย และผู้เล่นยังสามารถเลือกที่จะอัปเกรดอาวุธ ชุดเกราะ และตั้งถิ่นฐานเพื่อเพิ่มความสามารถและศักยภาพในการต่อสู้ให้มากขึ้นได้อีกด้วย ระบบ combat ภายในเกมนี้จะมีการต่อสู้ทั่วไปตามแนวเกมแอคชั่น อาร์ พี จี ทั้งการยิงแบบเผชิญหน้าหรือการ stealth หรือว่าลักลอบนั่นเอง โดยอาวุธภายในเกมนี้นั้นจะมีให้เลือกใช้อย่างหลากหลาย แต่ในส่วนของปืนและอาวุธระยะประชิด แต่ระบบที่ทำให้เกมนี้โดดเด่นขึ้นมาก็คือ ระบบ VATS หรือ Vault-Tec Assist Targeting System ซึ่งช่วยให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถล็อกเป้าส่วนต่างๆบนร่างกายของศัตรูสำหรับการโจมตีได้ โดยที่เปลี่ยนจากการเล็งแบบ manual เป็นการเล็งยิงตาม percentage และ effect skill ตามฉบับของเกม อาร์ พี จี ที่จะโดนไม่โดนก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขต่างๆ เช่น ระยะของศัตรู หรือความสามารถของตัวละครผู้เล่นนั่นเอง Companion ถือเป็นอีกระบบชูโรงของเกมนี้เลย โดยที่ Companion เนี่ยจะเป็นเพื่อนร่วมทางในการผจญภัยของผู้เล่น โดยระหว่างการผจญภัย Companion จะทำการคอยช่วยเหลือเราในด้านต่างๆ เช่นในการต่อสู้ หรือแม้กระทั่ง chit chat กับผู้เล่นระหว่างการเดินทางไปด้วย รวมไปถึงให้ความเห็นเกี่ยวกับการตัดสินใจ และการกระทำของผู้เล่น และอีกอย่างผู้เล่นยังสามารถสั่งให้ Companion ไปทำสิ่งต่างๆ ได้ เช่น ให้ไปแบกของ หรือไปหยิบของให้ผู้เล่นเอง ผู้เล่นสามารถมอบชุดเกราะอาวุธ หรืออุปกรณ์ให้กับพวกเขาได้ด้วย ผู้เล่นสามารถรับบทนายหน้าขาใหญ่และสร้างชุมชนของตัวเองขึ้นมาได้ โดยผู้เล่นต้องจัดหาอาหาร น้ำ และที่พักพิงให้กับผู้อยู่อาศัยภายในชุมชน และยังมีระบบการสร้างที่ผู้เล่นต้องรังสรรค์สภาพการเป็นอยู่ขึ้นมา โดยตัวเกมก็มีของอำนวยความสะดวกของตกแต่งไม่ให้ผู้เล่นใช้สอยมากมาย และผู้เล่นยังสามารถมอบหมายงานให้กับ เอ็น พี ซี ไปทำการค้าขาย หรือทำเกษตรภายในชุมชน และที่ขาดไม่ได้ก็คือการเฝ้าเวรยาม เพราะในโลกที่สิ่งแวดล้อมและจิตใจของคนมันผุพังเช่นนี้ คุณไม่สามารถไว้ใจความอันตรายของโลกภายนอกได้เลย โดยรวมแล้ว Fallout โฟร์ เป็นประสบการณ์ที่ให้ผู้เล่นได้ดื่มด่ำและมีส่วนร่วมกับเรื่องราวต่างๆภายในเกม บางครั้งก็หลงระเริงไปในโลกของเกม จะทำให้รู้ตัวอีกทีก็ได้เล่นมามาเกือบทั้งวันแล้ว ด้วยโลก Open World ขนาดใหญ่กับคอนเทนต์ต่างๆ ที่อัดแน่นมาให้ผู้เล่นได้พบเจอ การปรับแต่งตัวละครที่ลึกซึ้ง และการต่อสู้ที่ดุเดือด เกมนี้จะเป็นเกมที่ดึงดูดเหล่าเกมเมอร์ได้ไม่ยาก และแม้ว่าคุณจะไม่ใช่แฟนเกมของเกมแนวนี้ แต่ก็ยังมีอะไรให้เพลิดเพลินมากมายที่นี่ ตั้งแต่การสร้างโลกที่มีรายละเอียดไปจนถึงตัวละครที่น่าจดจำที่คุณจะได้พบระหว่างการเดินทาง ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเพิ่งเริ่มเล่นซีรีส์นี้หรือเป็นแฟนเกมมาอย่างยาวนาน Fallout สี่ ก็เป็นเกมที่ไม่ควรพลาด และโปรดจำไว้ว่าในดินแดนรกร้างแห่งนี้ทุกสิ่งสามารถเกิดขึ้นได้ และทุกสิ่งก็สามารถหายไปได้เช่นกัน แต่ด้วย Fallout สี่ ก็จะมีบางสิ่งให้ตั้งตารออยู่เสมอ